สวัสดีค่ะ Mommy and Millie Life in the UK ในวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การส่ง BRP Card กลับคืนสู่ Home Office ค่ะ ก่อนจะชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ
หลังจากที่เพื่อนๆได้รับผลว่าวีซ่าผ่านแล้ว ก็จะได้รับอีเมลส่งมาเรื่อยๆ จะมีการส่งบัตร BRP Card มาให้ที่บ้าน ซึ่งการรับบัตรนั้นเพื่อนๆจะต้องมีบัตรเพื่อที่จะยืนยันตัวตนของตัวเอง จะใช้ BRP Card ใบเก่า ใบขับขี่ ใบอะไรก็ได้ค่ะ ที่ยืนยันตัวตนของเราพร้อมกับเซ็นรับรอง หลังจากที่ได้ BRP Card ใบใหม่ หรือว่าการ์ดสำหรับวีซ่าถาวรเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องส่งการ์ดใบเก่ากลับคืนสู่ Home Office ภายใน 5 วันทำการนั่นเองค่ะ
You must send your biometric resident permit BRP back to the Home Office within 5 working days of getting your certificate. ต้องส่งการ์ดกลับคืนไปภายใน 5 วันทำการนะคะ ได้การ์ดใบใหม่ ใบเก่าให้ส่งกลับคืนสู่ Home Office. You'll be fined up to £1,000 if you do not return your permit within 5 working days. ถ้าเกิดว่าไม่ส่งกลับคืนไป โดนจับได้ ก็จะถูกปรับเป็นเงินประมาณ 1,000 ปอนด์นั่นเองค่ะ ยังไงเพื่อนๆได้ใบใหม่แล้วรีบส่งใบเก่ากลับคืนไปนะคะ
ทีนี้ในจดหมายของ Home Office เดี๋ยวจะให้ดูด้านบนอันนี้ค่ะ ก็จะมีที่อยู่นะคะ ตรงนี้ว่าเราจะต้องส่ง BRP card กลับคืนไปที่ไหน โดย BRP card ที่เพื่อนๆมีนั้น เพื่อนๆจะตัดออกเป็น 2 หรือว่า 4 ส่วนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือที่อยู่ที่เขาส่งแนบมากับจดหมาย เราก็ส่ง BRP card กลับคืนไปที่อยู่นี้ หลังจากที่ตัดการ์ดเรียบร้อยแล้วก็เอาการ์ดใส่ซองค่ะ หม่อมก็จะเอาไปส่งที่ที่ทำการไปรษณีย์ก็จะส่งแบบธรรมดานะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะส่งแบบ first class ก็ได้ แต่สำหรับหม่อมหม่อมจะส่งธรรมดา คือลงทะเบียนธรรมดา เพื่อที่จะได้มีหลักฐานว่าเราได้ทำการส่งกลับคืนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ในจดหมายนะคะ หม่อมก็เขียนเป็น short letter เล็กๆน้อยๆ
I am returning my BRP card because I have got indefinite leave to remain visa. เพื่อนๆมีวีซ่ารอบ 2 วีซ่าถาวร หรือว่าเป็น Citizen เหตุผลอะไรที่ส่ง BRP card กลับคืนไปก็เขียนรายละเอียดไว้ไปตามจดหมายนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ให้เขียนชื่อ วันเดือนปีเกิด แล้วก็ document number นะคะ ซึ่งสามารถพบได้ในจดหมายที่เขาส่งมาให้นั่นเองค่ะ
อันนี้ก็เป็นการ์ด ก็จะต้องทำการตัด 2-4 ส่วนค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย เดี๋ยววันนี้หม่อมจะตัดทั้งหมด 4 ส่วน นี้เป็นใบเก่านะคะ ก็ทำการตัด เด้ง ซองจดหมายจะต้องเป็นซองจดหมายทึบ และนี่ก็เป็นวิธีการในการส่ง BRP card กลับคืนสู่ Home Office หลังจากที่เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว วันพรุ่งนี้ก็จะไปส่งที่ที่ทำการไปรษณีย์เป็นการส่งลงทะเบียน เพื่อที่จะได้มีหลักฐานว่าเราได้ส่งกลับคืนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ
ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับหม่อมใน Mommy Emily Life in the UK ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยล่ะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดชมนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะสมัคร Citizen กันแล้ว ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะสมัคร Citizen ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันผ่าน Mommy and Millie Life in UK กันด้วย วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ